ออกไปทำงานข้างนอกไหม
ได้เหรอ
ได้
ไปไหนอะ
เดี๋ยวชวนพี่ยินไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวชวนทีไปด้วยไปปะ
โอเค ไป
ไปปะ
ไป
ปิดเลยลุกเลย
แต่แต่แต่ไปไหนนะ
เออนะตามมาเดี๋ยวรู้ เก็บของ
เอาจริงดิ
เออไป ลุกเร็วๆหนีแล้ว
เออ
อ่าหลังจากที่หนีความวุ่นวายมาแล้วเนาะเมื่อกี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับหยก
หมอกคาเฟ
อ่า
่
นะครับหมอกคาเฟ่เนี่ยตอนนี้ก็อยู่เราอยู่กันแถวถนนชื่ออะไรนะประเสริฐมนูกิจนะครับผมก็เอาเรียกง่ายว่าเกษตรนวมินทร์นะฮะถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นเสรีไทยเนาะแล้วก็เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านช็อกโกแลตวิวมานะฮะถ้าเกิดใครอยากมาก็เดี๋ยวขึ้นแบบไว้ให้นะฮะแล้วเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้วยนะครับตรง description ตามชื่อเลยหมอกคาเฟ่นะฮะถ้าสังเกตเดี๋ยวอาจจะ insert มานะฮะตรงนี้เนี่ยก็คือมีหมอกเต็มเลยใช่ไหมครับหยก
อืม
วันนี้มาคาดหวังอะไรบ้างครับ
ของกิน
อ่าของกิน นะฮะ ถามว่าเงินใครครับ
<laughs> เงินพี่นิวลืม
ไม่ครับพวกเราเจ๋งพอฮะเดี๋ยวเบิกบริษัทเอา
อู้แปลว่าสั่งได้ไม่อั้นเลยใช่ปะ
ถูกถูกครับถูก
ว้า
นะฮะแล้วก็วันนี้นะ
ว
พี่มาต้องเลี้ยงพี่ด้วยนะ
เราไม่ได้ อะไรนะ
ดึงพี่มาต้องเลี้ยงพี่ด้วย
อ้าวแน่นอนครับเพราะว่าเนี่ย พี่ยีนพูดมาพอดีเราไม่ได้มาสองคนนะฮะเรามีตากล้องอีกสองคนนะครับมีพี่ยีนกับน้องทีนะฮะมาเหมือนกันก็เดี๋ยวมือนี้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับ
โอเคไปสั่งให้จุก
โอเค โอเคก็อย่างที่บอกนะฮะคือออฟฟิศเนี่ยเนื่องจากมันเสียงดังเนาะทำงานไม่ได้ฮะ
เออ อืม
วันนี้เราเลยหนีมาทำงานที่นี่เนาะก็คือยังอยู่ในเวลางานนะฮะก็
อุ้ย แล้วคาเฟ่มันไม่เสียงดังกว่าเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วง ก็ไม่รู้ฮะก็ไม่เป็นไรมันเสียงดังวุ่นวายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราอยากได้บรรยากาศ
เย
เออ่เราเน้น feeling เนาะ feeling เวลาทำงานมันต้องมี feeling อ่ะเคยมีกันบ้างแหละแบบนั่งขี้เกียจขี้เกียจนะฮะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะฮะเดี๋ยวนั่งทำงานในคาเฟ่เนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะฮะไป
อืม
let's go
ว้า
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งนะฮะเรียบร้อยแล้วก็นี่อาหารครับที่ ผมเลี้ยงครับ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ให้ล้อเล่นฮะเดี๋ยวเก็บเงินหยกเอา
อุ้ย
โอเคแต่ว่าหลักๆอ่ะอย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้มันคือ topic หลักมันจะเป็นการย้ายที่ทำงานนะฮะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้ย้ายบริษัทนะครับแต่หมายถึงว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานเฉยๆ
อืม อืม
นะก็อันนี้เป็นตัวเสริมแต่ว่าแค่อยากให้ดูความน่ากินของอาหารนะฮะแล้วก็บรรยากาศเนาะเนี่ยถ้าแบบเดินอยู่ข้างหลังนะฮะก็คือแบบสวยงามมากไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าก่อนทำงานอ่ะ กินก่อนไหม
โอเค
ตอบไวเชียวนะครับ กินก่อนนะครับ
ไหนบอกมาทำงาน
ต้องเติมพลังก่อนว่าพี่ยีน
เรามีงานอะไรให้ทำด้วยเหรอ
มีมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวกินปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมันจะนึกออกเลย
อ๋อ ว้าว
นะฮะ พี่กินไหมครับ
เอาเลยครับพี่เห็นน้องกินได้พี่ก็สบายใจ
นี่เป็นไงโห
<laughs>
พูดดีซะด้วย อ่าเรามาเริ่มที่อันนี้อะไรโรตีเหรอ
อือหือ
โรตีนะครับ
อืม อร่อย
จริงปะ
อืม
เฮ้ยอร่อยจริง ทุกคน รสชาติเหมือนนี่เลยอะ โรตี
เนี่ย ป้อนพี่
หยกแม่งไม่ตบมุกให้เลยว่ะ
ป้อนป้อนป้อน ป้อน
ไม่ป้อน ป้อนพี่ยินดีกว่า
ไม่ไม่ป้อน
เอาเลยครับ
พี่ยินต้องกินอันนี้ พี่ยิน พี่ยิน พี่ยิน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพี่ไม่อยากอยู่ในวงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้หาร
ไม่เป็นไรพี่นิวบอกพี่นิวเลี้ยง
โอเค
อืม
君の虜になってしまえ。
อันนี้ชื่อเมนูว่าอะไร
หยกสั่งมาแบบจิ้มจิ้มไม่ได้ดูใช่ไหม
เดี๋ยว insert ชื่อไว้ให้ครับเดี๋ยวไป เดี๋ยว insert ชื่อให้ครับเดี๋ยวไปดู
น่าจะซุปข้าวโพดอืม
นี่
ทุกคน ทุกคนต้องมาลองครับ ข้าวโพดอร่อยมาก น่าจะเป็นซุปข้าวโพดแหละ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเบรกเรื่องกินไว้ก่อนเดี๋ยวงานจะไม่ได้ทำ นะฮะ
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
วันนี้มาทำอะไร มากินหรือมาทำงาน พอนั่งกินไปสักพักหนึ่ง เมื่อกี้มีไอเดียขึ้นมาได้ครับหยก อ้าวไม่แบบมีถามตอบในเลยเหรอว่าแบบว่า
ยังอยู่
เดี๋ยวเราเบรกเรื่องกินกันก่อนนะครับพอดีว่า จริงแล้วอย่างที่บอกวันนี้เรามาทำงานเนาะเราเปลี่ยนสถานที่บรรยากาศก็เลยได้ไอเดียหนึ่งมาครับ
ได้ไอเดียตอนกิน
ใช่ฮะจริงๆก็คือ
เกี่ยวกับอาหารปะ
ไม่เกี่ยว
อ่าอะไรอ่ะ
แต่จริงๆก็คือเกี่ยวกับช่วยคาเฟ่ละกันตอนเปิดประตูเข้ามาครับพอดีได้ยินเพลงเนาะน่าทำอะไรเกี่ยวกับเพลงอะไรที่มันแบบว่าน่าเล่นกับเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทำเว็บแบบ
อืม
beat ทำเพลงขึ้นมาอย่างนี้ปะ
เอออะไรอย่างนั้นหรือว่าแบบ
Music Engineering
ก็โหดไป <laughs> ก็จริงๆกะแบบด้วยเวลาจำกัดเนาะก็อาจจะแบบว่า
อืม
อาจจะไม่ได้ดูหราหมาเห่ามากแบบว่าโหอลังการนะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูเล่นๆดีกว่าว่าเอ้ยพอได้สารตั้งต้นอย่างเงี้ย
อืม
มันน่าจะทำโปรเจกต์อะไรได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วยกันทำแล้วกันเนาะงานหลักไม่ต้องทำนะครับมาทำคลิป
อืม
<laughs> ก็คือว่าทิ้งงานหลักไปเลย
โอเค
นะครับเพราะว่าเราถือว่าเราหนีเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราขอเวลา research แป๊บนึงแล้วกันเนาะว่าเออมันมีอะไรทำได้บ้างจะดึงเพลงจาก YouTube Music ไหมหรือว่าดึงจาก spotify
อืมน่าสนใจ
อืมเดี๋ยวเราอาจจะ skip ไปตอนได้ไอเดียเลยแล้วกันเนาะว่าแบบว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุกคนมากนะครับอ่ะพักก่อนปึ๊บ
อ่ะตอนนี้เราก็ได้หาไอเดียกับพี่นิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีตัว เอ พี ไอ ของ YouTube Music แต่เรารู้สึกว่าไม่ได้ท้าทายขนาดนั้นใช่ไหมพี่นิว
อืม อ่าคือไม่อยากใช้คำว่าไม่ท้าทายขนาดนั้นเอาเป็นว่าอยากเลิกเล่นกับ YouTube บ้าง
อ่า
เอออะไรแบบนี้ก็เลยลองเปลี่ยนเอมมาดูเป็นแบบฝั่ง
อืม
Spotify ดูบ้างนะครับเพราะว่า เอาจริงๆคือด้วยความที่ Spotify มันเป็นแบบเหมือนเป็น Official เอ พี ไอ ได้แหละ
อืม
อืมก็คือเหมือนกับว่า Dev ของฝั่ง Spotify เนี่ยเขาก็ Provide ตัว เอ พี ไอ เนาะมาเป็นแบบเจ้าตัวของของเขาเองเลย
อืม
อ่าซึ่งเอาจริงๆก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ
ตอนแรกเนี่ยเราก็คุยกันนะว่าเราจะเริ่มบิวเองเลยไหม แต่คิดว่าน่าจะไม่ทันนะคะ ก็เลยลองค้นหาใน Google ดู เห็นว่าใน YouTube เนี่ยมีคน
นี่คุณนี้ครับคุณ Web Dev Simplify นะครับอาจารย์ผมอีกคนนึงถ้าเกิดสนใจก็แบบแวะไปดูคลิปช่องนี้ได้เหมือนกันนะฮะอ่าไม่เป็นไร
ใช่ เป็นเป็นเว็บที่ดีมากเลยสำหรับใครที่อยากจะทำโปรเจกต์ตามนะคะ
อ่าโอเค
อืม
ถามว่า code เราจะเอามาจากไหนครับนี่ครับเขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ
เย
เนี่ย GitHub Code นะฮะแล้วก็ไปเลยครับมาลองดูนะฮะอันนี้คือแบบยังไม่ได้
้
test เหมือนกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะถามว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรนะฮะเมื่อกี้ที่ที่เราดูกันคร่าวๆเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเราทำ Spotify ของเรา ถ้าเกิดว่าใครแบบเบื่อๆไอ้เจ้าพวกแบบ ยู ไอ แบบเดิมๆเนาะสีแบบว่าโทนมืดๆของ Spotify นะฮะก็อันนี้เนี่ยเราก็จะไปเปลี่ยนแปลงมันนะครับ
เย้
เออถ้าอย่างของ Mac อะ Spotify มันน่าจะเป็นแบบไม่แน่ใจว่าทำมาจากอะไรอาจจะ Electron หรืออะไรพวกนี้ที่มันแบบเป็น JavaScript ที่ทำให้เว็บอะมามารันเหมือนแอปได้อืมแต่ว่าอันนี้เราจะให้มันไปอยู่บนเว็บเลยแล้วกัน
อืม เย้
เนาะอ่าเนี่ยเมื่อกี้ระหว่างผมพูดนะฮะหยกก็โคนเสร็จพอดีใช่ไหมอ่าไหนเราล่องไปดู
ใช เดี๋ยวมาดูกันว่าโครงสร้างโฟลเดอร์ที่เขาเอามาให้เราเนี่ยมีอะไรบ้างอ่านี่ก็จะเป็นโครงสร้างโฟลเดอร์คร่าวๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปที่ index dot js ก็จะเห็นว่าโอเค โปรเจกต์นี้เนี่ยเขามีการใช้ React เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ package dot json เลยดีกว่า อ่าโอเค เขามีการใช้ Bootstrap ด้วย น่าสนใจ
เท่าที่ดูเนี่ยหลักๆเป็น React เนาะ
อืม
เอาไหมไปต่อไหมไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อนะ
อืม ไปต่อ โอเค
ดูเซิร์ฟเวอร์สิเซิร์ฟเวอร์
อ่า server dot js ก็มี Express
Express โอ้ยน่าสนใจครับก็คือเวลารันอ่ะเรารันมีมีสอง service เนาะก็คือมี service ที่เป็นฝั่งหน้าบ้านนะครับก็คือเป็น
อืม
React กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น service หลังบ้านเนี่ยก็คืออะไรนะ Express
อืม
ครับรันด้วย Node
โอเค เราจะ npm i ใช่ไหมเนาะ
install ก่อนนะครับเราลองทำการรันเซิร์ฟเวอร์ทั้งสองตัวนี้ดูแล้วมาดูว่าหน้าเว็บมันเป็นยังไง
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนี่ย กินไม่หยุดเลย ดูเนี่ย warning เต็มเลย error เต็มเลย ดูค่ะ
เอาหน้าทำงานนอกสถานที่มันก็ต้องมีบั๊กใหม่ๆเกิดขึ้นมา
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆผมไม่ค่อยเครียดนะเพราะว่าอันนี้ทุกคนยังไม่รู้เราบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายของน้องหยกนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มันบั๊กจนไม่ได้ของนะฮะก็คือคลิปสุดท้ายของหยกไม่มีของมาโชว์แค่นั้นเองครับ
เย้ เยี่ยมมาก แต่เราจะไม่ได้หายไปนะคะ เราจะมาเรื่อยๆค่ะ แค่จะอยู่ในรูปแบบไหนเท่านั้นเองใช่ไหม ใช่
หรอคุยกันไว้อย่างนี้หรอ
ใช่ พี่เปรมบอก
เชื่อพี่เปรมเยอะแล้วอันนี้เดี๋ยวผมช่วยลองโคลนมาดูบ้างนะครับเผื่อเผื่อเครื่องนี้จะไม่บั๊กนะครับ
A few moments later.
อ๋อเพราะว่ารู้แล้วจริงๆอ่ะคือไอ้เจ้าของคลิปนะฮะไอ้เจ้าของ code อ่ะมันเขาทำเอาไว้สองปีแล้ว
อ๋อ
เออแล้วนึกสภาพแบบ เอ็น พี เอ็ม version อ่ะมันก็แบบว่า
อืม
เออ
เฮ้ย เรามองข้ามเรื่องนี้ไปกันได้ยังไง
ใช่นี่ไงเขาบอกว่าไฟล์ package lock dot json ถูกสร้างขึ้นด้วย เอ็น พี เอ็ม version เก่านะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องอัปเดต
อืม ได้มา
จะรันได้ไหมรันได้หรือเปล่า จะ run ได้ไหม run ได้อ่ะเปล่า
A few moments later.
อ่าโอเค ได้หน้านี้มาแล้ว เมื่อกี้เรา run แล้วเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเหมือนจะต้องไปสมัครของ Spotify ใช่ปะ
อือฮึ
ที่สร้างสร้างแอป
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอ่าเราจะต้องไปเปลี่ยนตัว
อืม
Client ไอ ดี กับ Client Secret เนาะถ้าเราไปสมัครมาแล้วก็จริงแต่ว่า Spotify ของเราเนี่ยไม่ใช่ Spotify Premium นะคะ ก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ เวลาที่เราค้นหาเพลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้น Error แบบนี้ค่ะที่ไหนนะไปที่ Spotify Dashboard Spotify for Developer
ต้องทำยังไงนะไปที่ เข้ามาเสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าเราล็อกอินแล้วนะฮะ โอเค เราก็ไปที่น่าจะอันนี้ แล้วก็ dashboard
โอเค
อืม ซึ่งผมแอบมาสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัว Music อันเนี้ย เออเมื่อกี้ก็ลอง
อืม
test กันปะปายนะฮะ ไปที่อ่า setting ครับ แล้วก็ view client secret อ่า เราจะได้ สองตัวเนาะ ก็คือ client ไอ ดี กับ client secret
ซึ่งเราก็ก๊อปมานะ แล้วก็เอาไปแก้ใน code ของเราได้เลยค่ะ
เป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำให้มันเล่นเพลงใน Spotify ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเราจะ custom Spotify ในเป็นของเราเนอะดังนั้นนะครับ หลักๆคือเดี๋ยวมันจะต้องเล่นเพลงได้ แล้วก็เราจะ custom ให้มันแบบสวยงามน่ารักตามสไตล์เรานะครับว่าแบบเออเราอยากจะได้แบบไหนนะครับ อาจจะดูเป็นภาพพวกเรานั่งคุยจ้อแจ๊จ้อแจ๊ไปเรื่อยๆแต่หรือไม่ก็ตัดไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ ตอนนี้หยกก็ได้ทำการตกแต่งหน้าล็อกอินเรียบร้อยนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะให้หยกอธิบายเนาะว่าแก้ส่วนไหนไปบ้างอะแบบคร่าวๆนิดนึงอะให้พอรู้
อืม
โอเค
อ่ะก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ หน้าล็อกอิน นอกจากเพิ่ม background ส่วน background ไม่ได้ทำเองนะคะ ไปก๊อป ซี เอส เอส มาจากเว็บไซต์นะ เออมันก็จะมีพวก
อืมดีมาก
Animate Background ไงเออแล้วก็ก๊อปมาใช้ได้เลย
อืมดีดีดี
แล้วก็ส่วนของปุ่มก็แค่เปลี่ยนสี แล้วก็ทำให้มันมีความมนขึ้น
อ่านะพาทัวร์ code นิดนึง ซี เอส เอส
โอเคได้เลย
สั้นๆสั้นๆเผื่อไม่ get นะครับ ก็คือมันจะมีหน้าล็อกอินเนาะก็คือแบบความว่าพอมาที่เว็บของเราเนี่ยที่เราทำใช่ไหมก็ไปล็อกอิน
อืม
Spotify ซึ่งเป็น Account จริงก่อนนะครับซึ่งมันมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องเป็น
อืม
Spotify Premium
ใช
อ่าซึ่งเมื่อกี้เป็นหน้าก่อนล็อกอินนะฮะอ่าไหนดู
่
ซี เอส เอส ซิเป็น background linear gradient ใช่ไหมแล้วก็มี keyframe gradient นะครับซึ่ง keyframe ก็คือ animation เนาะก็คือให้มันเปลี่ยน
อืม
background ไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็มี wave เป็นคลื่นนะครับผมโอเคทีนี้ลองกดล็อกอินซิได้หรือยัง
อ่าได้แล้วจริงๆอ่ะเรากดล็อกอินไปแล้วรอบนึงแล้วเบราว์เซอร์มันแบบว่าจำใช่
จำอืม
เพราะว่าการล็อกอินก็คือแบบว่ามันลิงก์กับตัว Spotify เลย
แป๊บนึงเมื่อกี้จริงๆอ่ะมันจะต้องมี flow ของการล็อกอินถูกปะ
ใช
ซึ่งเมื่อกี้เรา
่
test กันไปแล้วนะครับ มันก็เลยล็อกอินแล้วดังนั้นมันก็เลยแบบว่าเล่นได้
ใช่
อ่าไหนลองดูซิ
อ่าเปิดเปิดอะไร New G เนาะ
อ่า NewJeans อ่ะ oh my oh my god โอเค เฮ้ย บอกให้เปิด oh my god
อ๋อเหรอ oh my god
โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี โอเค
อ่า ได้ยินเสียงไหม
oh my oh oh my oh my god นะครับ เดี๋ยว โอเคเสียงออกนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแค่นี้เพื่อนๆก็มีเว็บ Spotify ของตัวเองแล้วครับปรบมือครับ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยตัว code ต้นฉบับเนี่ยเขาจะมีให้ขึ้นเนื้อเพลงมาตรงกลางเนาะซึ่งเอ
อืม
พี ไอ มันยังไม่ได้อัปเดตหรืออะไรอยู่ก็ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าเนื้อเพลงมันไม่แสดงสักเพลงเลย
อ่า
แล้วมันก็จะขึ้นว่าอ่า lyric not found หยกก็เลยเปลี่ยนจาก
อ่า
lyric ตรงนั้นเนี่ยเป็นรูปภาพแทน
รูป ใช่ ก็
ติง
สบายตานะครับ คือเอาจริงๆอย่างที่บอกกลับไปเรื่องเดิมนะครับ ก็คือวันนี้เรามาแค่แบบไม่ซีเรียสมากนะ ก็คือแบบทำชิลๆเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งไอ้เจ้าตัว code ต้นฉบับอะมันทำได้อยู่แล้วหมายถึงว่ามันเล่นเพล่ง
ใช
Spotify ได้อยู่แล้วนะครับ เราแค่อย่างที่บอกเมื่อกี้เราเอาตรงพวก Client ไอ ดี Secret ไอ ดี อะมาเปลี่ยนให้เป็น Spotify User ของเรา หรือเป็นแอปของเรา
อือฮึ
เนาะเสร็จแล้วมันก็เลยรันได้ แล้วเราก็มาตกแต่งแบบแหละใช้
ใช่
Spotify หน้าตาแบบไหนก็คือ custom ตามสไตล์เราเลย ซึ่งผมก็ปล่อยให้หยกเลยคือฟรีสไตล์เลย ก็เป็นเป็นรางวัลของคนขยันทำงานครับ
ก็ อ่า
นี่คิมิโนโตะอิโกรินะ
อืม
จริงไม่น่าให้กินหรอก
โอเคครับ ทำอะไรนะ
<laughs>
จริงๆไม่น่าให้กินหรอก
ทำไมครับ
บั๊กเยอะเลย
เออ เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ๆหลังกล้องเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบเอาเอามือจกแล้วนะฮะ
เออ
แต่สรุปมือนี้ใครเลี้ยงนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเบิกเอาเรามีผลงาน่ไง
เย
เบิกละเบิกแล้วใช่สรุปเบิกได้ฮะ
ก็เรามีผลงานไปโชว์เขาไงว่าเราทำแอปพลิเคชันนี้ได้
อ๋อ
อืม
ถามว่าพี่เปรมน่าจะพอใจไหมอันเนี้ยคิดว่า
พอใจ
ในเมื่อเป็น
ที่สุดท้ายของหยกแล้ว
คลิปสุดท้ายของหยกนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้หยกแบบว่ารู้สึกยังไงที่ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วก็แบบอยากฝากอะไรถึงทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วแบบในฐานะคนทำคอนเทนต์ที่ให้ความรู้แบบเนี้ย เออคิดยังไงแล้วมาทำแล้วก็อยากบอกอะไรถึงคนที่กำลังฟังอยู่แบบว่า
อืม
เอฟ ซี จะกลับมาไหมหรือยังไงมีโอกาสไหมแล้วก็ทำไมถึงไปด้วยเขาเดี๋ยวเขาสงสัยกัน
พี่เปรมไล่
อืมพี่เป็นไรอื
เออโดนไล่ออกเหรอ เอาดี
ม อ่าจริงๆก็ ทำอะไรนะ จริงๆก็หยกรู้สึกว่ามันสนุกมาก เพราะว่าตอนแรกอะหยกคิดว่าการทำคอนเทนต์น่ะมันไม่ได้จะท้าทายอะไรขนาดนั้นน่าจะเป็นอะไรที่แบบเออง่ายๆ
อือฮึ
แค่คิดแล้วก็ถ่ายแล้วก็จบใช่ไหม
อือฮึ
อืมแต่ว่าพอมาทำจริงๆก็รู้สึกว่า ความที่มันเป็นคอนเทนต์แนว developer อะเนาะ
อืม
อืมมันก็จะชอบมีบั๊กตอนที่เอ
<laughs>
อทำเนาะถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะดูคร่าวๆมาแล้วว่าเนี่ยมันไม่มีหรอกแต่ทำไมก็ไม่รู้นะมันมันมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย
อืม มันจะมีคำที่คนชอบพูดกันว่าแบบว่า มันจะบั๊กก็ตอนเมื่อ เราจะ present หรือไม่ก็บน
อืม
production เนาะ
หยกอะมีเรียนสองวันนะก็คือศุกร์กับเสาร์
อือฮึ
คือเพื่อนจัดตารางเรียนดีมากก็เลยยัดทุกวิชาแบบไว้ในสองวัน
อืม
ก็เลยได้มีเวลาหางาน intern ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะหาแบบจริงจังแต่ว่าหยกได้ไปเข้าร่วมค่าย
อืม
วาย ดับเบิลยู ซี เนาะก็คือถูกคัดเลือกไปแล้วก็อยู่สาขาคอนเทนต์พี่นิวก็อยู่สาขาคอนเทนต์เหมือนกันจริงๆในค่ายเนี่ยเรายังไม่ได้รู้จักกันนะคะแต่ว่ารู้จักกันตอนที่
อืม อืม จบค่ายไปกินเหล้ากัน เรื่องจริงเลยครับ
<laughs> ใช่
The Walk เอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะโคโค่โคโค่วอลครับราชเทวี
โคโค่วอล์กอืมเราก็คุยกันจริงๆ พี่นิวอ่ะพูดขึ้นมาเลยหยกอยากทำคอนเทนต์ไหมช่อง borntoDev ทุกคนคือมันอยู่ในร้านเหล้าอ่ะเออแต่ไม่คิดว่าพี่เขาจะติดต่อมาจริงๆใช่แต่ก็ก่อนที่จะได้ทำก็คือมีการสัมภาษณ์แหละกับพี่เปรมพี่เอฟแล้วก็พี่นิวซึ่งตอนสัมภาษณ์เขาบอกว่าชิลๆนะแต่พอเข้าไปเนี่ยเขามีให้เราแบบเออได้ลองทำโจทย์นู่นนี่นั่นด้วยก็แบบ
อืม อืม อืม
อืม
ไม่ใช่
scam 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 เก่งมาก ที่ผ่านมาก็คือโอเคเลยเพราะว่า work from home อ่าสามวัน แล้วก็หนึ่งวันเข้ามาถ่ายคลิปใช่ในบริษัทก็สนุกมาก
มาถ่าย อืม
ๆ ถึงแม้ว่าจะเดินทางไกลก็คือแบบจากรังสิตมาแถวแถวแบบเดอะมอลล์บางกะปิ
บางกะปิ
อืม เอาเรื่องอยู่เดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง
แล้วที่ออกไปเนี่ยออกไปไหนครับ
จะปีสามเทอมสองแล้วมันจะมีโปรเจกต์จบที่จะต้องเตรียมตัวทำ
อืม หนักหนักหนักจริง
ใช่
ก็ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครติดตามมาเนาะก็คือที่หยุดไปช่วงหนึ่งก็เหตุผลนี้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค
อ่าโอเคแล้วก็แต่ก็กลับมานะครับดังนั้นเลยจะถามหยกว่าแล้วจะมีโอกาสกลับมาไหมครับ
หยกคิดว่ามี <laughs> จริงๆอ่ะทุกคนก็
อื มให้ความหวังให้ความหวังแล้วนะ
ไม่ไม่จริงๆทุกคนอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
ไม่
อ่าพูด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 
จริงๆจริงๆพี่เปรมบอกว่าหยกจะอยู่กับ borntoDev ตลอดไปแค่จะอยู่ในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง เป็นวิญญาณหรือเปล่า
อืม
พาร์ทไทม์ได้นะคะพี่เปรม
ถ้าพูดตรงๆก็คือจะ feeling แบบว่าไม่ได้มาบ่อยเท่านี้อีกแล้วอืมอาจจะแบบว่าสองเดือนอาจจะเห็นหนึ่งครั้ง
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นนะครับผมก็ เสียใจจังเลยทุกอย่างไปแล้ว
จริงเหรอ อืม
ผมโกหกหรือเปล่าก็ดูจากแววตาจริงจังไหมครับ อ่าแล้วมีอะไรอยากฝากถึงคนที่ดูแล้วก็ติดตามหยกมาแบบว่ามี เอฟ ซี หยกเยอะเลยเท่าที่พี่สังเกตนะมีแบบว่าคนมาคอมเมนต์แบบอุ้ย เอฟ ซี หยกอย่างนู้นอย่างนี้อ่ามี
ไม่ความจริงคือเพื่อนหยกเองแค่มิ้นปั่น
อ่าจริงๆมันมี เอฟ ซี จริงๆด้วยเขาอาจจะไม่ได้เม้นอ่ามีมีอะไรอยากฝากบอกถึงพวกเขาบ้างที่แบบดูอยู่
จริงเหรอ อร่อย
ครับให้พูดดีๆเดี๋ยวค่อยกินอ่ะพูดพูดก่อนเดี๋ยวให้กิน
โอเค อืมก็อยากจะฝากถึงคนที่ติดตามช่อง borntoDev นะคะ จริงๆ ทีมคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็ตั้งใจทำงานอย่างหนักหน่วงมากๆเลยอืมใช่ทำงาน
ครับ กี่บอกว่าพูดให้เสร็จก่อนค่อยกิน
ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็คอนเทนต์ของช่องนี้หยกว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะ จริงๆ ถ้าตั้งใจดูแบบตั้งแต่คลิปแรกๆ ที่พี่เปรมทำเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นฐาน
อืม
เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript
ห้าหก
อะไรแบบเนี้ย
ห้าหกปีแล้วอะ
อืม ถ้าไปเรียนพื้นฐานพวกนั้นก่อนแบบจริงๆอะนะ มันก็จะทำได้ คุณก็จะไม่เป็น beginner อีกต่อไปแล้วก็ในอนาคตเนี่ย
อืม
พี่ๆเขาก็จะมีการทำคอนเทนต์แนวสไตล์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ได้ข่าวว่ามันจะมีคอนเทนต์แนวสไตล์แบบ
อืมอืม
bootcamp ด้วย แล้วก็ทั้งสาย front end กับ back end ที่จะมีอาจารย์พี่นิวนะคะ เป็นคนสอนด้วย
จริงๆไม่ใช่คอนเทนต์แต่ว่าเป็นเป็นคอร์ส
แล้วก็ไม่ใช่ว่าหยกจะหายไปเลยนะคะ ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะกลับมาอีกเป็นบางงานอะไรก็ว่าไปเนาะอืม ประมาณนี้ก็
ก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะว่าจะเป็นงานไหน
ใช่ เราติดตามกันได้เลย
โอเคขอบคุณหยกมากนะครับที่มาร่วมจอยด้วยกันซึ่งเอาจริงๆก็จริงๆแล้วเราเป็น
อืม
dev เนาะเออแล้วแต่ว่าต้องมาช่วยทำคอนเทนต์พี่เอฟก็เหมือนกันพี่เอฟก็ไม่ได้เป็นคนทำคอนเทนต์หลักจริงๆก็คือพี่เปรมด้วยไม่มีใครทำคอนเทนต์เป็นหลักเลยแต่ว่าก็คือมาช่วยๆกันเนาะก็พอมีหยกเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็เออช่วย
อืม อืม อ๋อ อืม
support ได้ในในส่วนนี้ก็งานเบาลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าพอไปแล้วเนี่ยกลับมาเครียดอีกแล้ว
ดีใจช่วย support ได้ตั้งนิดนึงแน่
เออแต่กลับกลับมาเครียดอีกแล้วว่าแบบเออต้องแบบ เออน่าจะกลับมาหนักนะครับ
สู้ๆไหวไหว
แต่ว่าอย่างที่บอกครับก็คือขอให้โชคดีกับเส้นทางการเรียนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะได้วนๆกลับมาเจอกันแล้วแหละ
เย้ อืมแน่นอน
อืมก็เลยแบบก็เลยไม่ซีเรียสมากไงเออแบบ
อุ้ยถ้าหยกไม่ลาออกก่อน
เนี่ยก็เลยไม่ซีเรียสมากอยากไปก็ไปนะครับ
<laughs> อุ้ยแรงมาก
แซวแซวนะครับสนิทกันโอเคเออก็ถือว่าเลี้ยงส่งหยกไปเลยนะครับ
<laughs> เย
แล้ววันนี้ว่างมาได้แค่นี้นะฮะโอเค
้ <laughs>
ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้พวกเรา borntodev นะครับต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของร้านหมอกคาเฟ่กันดีกว่าครับ
บ้า อืม
อืม
อืม slow motion ทำเอง
อ้ามยก
มองกล้องมองกล้องนี่ present อาหารหน่อย